ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกตัวตึงๆ แข็งๆ ขยับคอยาก ไหล่ตึง พอจะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย หลายคนนะครับคิดว่าเรื่องพวกนี้คือเรื่องปกติของอายุ แต่จริงๆแล้วนะครับมันคือสัญญาณว่า mobility ของเราเนี่ยกำลังแย่ลงครับ วันนี้เราจะมาดูนะว่า หนึ่งทำไมเราถึงควรที่จะฝึก mobility ทั้ง upper แล้วก็ lower body เลย สอง แล้วใครอ่ะที่ควรจะฝึก mobility สาม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า mobility ของเราเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่ดีแล้ว สวัสดีครับ Dhammada Saenpiset ธนาทิพย์ ที เอ็น ที ครับ Mobility คืออะไร ก็คือความสามารถของข้อต่อที่สามารถที่จะขยับได้จนเต็มมุม พร้อมกับการควบคุมกล้ามเนื้อ ซึ่งไม่ใช่แค่การยืดหรือว่าการ stretch นะครับ แต่คือสามารถที่จะขยับได้ดี แข็งแรง ไม่เจ็บหรือว่าบาดเจ็บ อ่ะทีเนี้ยทำไมเราถึงต้องฝึกทั้ง upper แล้วก็ lower body เลย ช่วง upper body เนี่ยนะครับ ก็คือคอ ไหล่ อก หลัง ซึ่งถ้าเกิดเราฝึกเรื่อง mobility เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยเราเนี่ยให้ลดเรื่อง office syndrome ได้ครับทำให้เราอ่ะไม่ติดแล้วก็ไม่ปวดคอบ่าไหล่สำหรับ lower body นะครับ ก็คือช่วงหลังล่างสะโพกเข่าข้อเท้า ช่วยทำให้เราอ่ะเดินนั่งยืนวิ่ง แล้วก็การเล่นกีฬาของเราเนี่ยมี performance ที่ดีขึ้นครับ และยังสามารถลดหรือว่าบรรเทาอาการปวดหลังหรือว่าปวดเข่าได้อีกด้วย และทีนี้มาดูกันบ้างนะครับว่าใครที่ควรจะฝึกเรื่อง mobility กันบ้าง คนทำงานออฟฟิศ คนออกกำลังกาย แล้วก็คนที่ยังไม่คิดว่าตัวเองแก่ แต่เอาจริงๆ คนแก่ก็ฝึกได้นะ เราก็พาพ่อเราฝึกนะ จากที่แบบติดติดขัดขาดตัวแข็งๆ ตึงๆเนี่ย ตอนนี้ก็แบบนิ่มขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะมาก mobility พ่อเราแบบดีขึ้นเยอะมาก พ่อเรา เจ็ดสิบสี่ นะ อืม ซึ่งคุณรู้ไหมครับว่า mobility เนี่ยมันจะเริ่มแย่ลงพอเราอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ถ้าเราไม่ดูแลอะไรมันเลย อ่ะ ทีนี้มาดูchecklist กันง่ายๆบ้างนะครับ ว่าเราจะดูได้ยังไงว่า mobility ของเราเนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่า ก็คือถ้าเรายกแขนขึ้นเหนือหัวเนี่ยนะครับ แล้วไหล่เนี่ยเราตึงหลังเนี่ยแอ่นเลย อันเนี้ยแสดงว่า mobility เนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ อันเนี้ยแต่ก่อนพ่อเราเป็นนะ ต่อมาก็คือนั่งยองๆแล้วอ่ะเราส้นเท้ายกครับ อีกข้อนะครับ หมุนคอแล้วมันตึง หรือว่ามีเสียง ข้อสุดท้ายนะครับ เราวอร์มร่างกายไปนานๆแล้ว แต่มันก็ยังรู้สึกฝืดๆอยู่เลย อันนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณอ่ะมีมากกว่า หนึ่ง ข้อ คุณอ่ะก็เริ่มที่จะควรฝึกได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มต้นยังไงกันดี หนึ่ง ใช้เวลาในการวอร์มเรื่อง mobility แค่วันละ ห้าถึงสิบ นาทีครับ สอง เน้นข้อต่อหลักนะครับ ไหล่ คอ สะโพก ข้อเท้า สาม ทำเป็นประจำและทำอย่างสม่ำเสมอ ทำก่อนนอนหรือทำก่อนออกกำลังกายก็ได้ครับ ถ้าทำก่อนออกกำลังกายเนี่ยก็ถือว่าเป็น dynamic warm up ได้เลยนะอ่ะแล้วจำไว้นะครับ เรื่องของ mobility เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะแค่ของนักกีฬานะ แต่มันคือเรื่องของคุณภาพชีวิตในระยะยาวของเราทุกคน ถ้าคุณอยากจะขยับได้ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปจนแก่ มาเริ่มฝึก mobility กันตั้งแต่วันนี้นะครับ คือส่วนใหญ่ที่จะเห็นเนี่ยก็จะเป็นของฝรั่ง เดี๋ยวเราอะเอามาแล้วเดี๋ยวเราเอามาทำเป็นเวอร์ชันไทย แล้วทุกคนมาทำไปพร้อมๆกันนะครับ ไปแล้วนะ กูเดย์จ้ะ